สวัสดีพี่น้องครับ นับว่าเป็นหลายรอบเดือนครับที่ไม่ได้เห็นนะครับทีมงานหยุดขนาดนี้ครับผม หยุดพร้อมกันนะครับผมทั้งสามคันนะครับ ทั้งรถแบ็คโฮทั้งรถดัมครับ ไม่มีคันใดทำงานเลยครับวันนี้ วันนี้จะเอาคันนี้ครับไปคาแคร์ครับ โคกหนองนาดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว คาแคร์ครับ สารวัตรครับ พี่สดใสก็จอดครับ สร้างแดงว่าท่านเปลี่ยนซีลข้อหลังให้อยู่ครับ ฮะ
เคียง
ใช่นี่เครื่องสูบน้ำไปเลย นี่ครับคาแคร์ของเรา เราจะเอาเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่นี่ครับ ไปเลย นี่ สายมันไปก่อนนั่นละแต่ว่าสายมันอ่อนพอดีว่ะสายมันอ่อนว่ะมันสายแข็งนี่ดีอยู่ว่ะแห้งดีอยู่น้ำ
ขอที่ที่สุดไฟด้วย
ดัดแปลงเห็ดสายใหญ่ใส่เห็ดสายแข็งใส่คันนี้เอาน้ำประปาล้างก็ได้ครับ ไม่หนัก ไม่หนักเท่าไหร่คันนี้ ไม่ได้ลุยตมครับ คันนี้ลุยครับ สายลุยครับ พี่แคทเทอร์พิล่า
มันก็บอกลุงลุยไปล้างซอยก่อน
<laughs> สารวัตรว่าเฒ่าแก่บอกลุงลุยไปล้างซอยเนี่ยมันน่าเสียเฒ่าแก่เลยเอาดิ <laughs> มันน่าเสียเฒ่าแก่เลยมีแต่สั่งลุยสั่งลุยดิบัดยามมันเบิ่งซอยอยู่นี่ล่ะท่าน นาครับ มีสั่งสติกเกอร์ครับผมมาแล้ว สติกเกอร์มาแล้วครับ ตรงนี้ครับ มาทั้งชุดเลยแต่ว่าจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้ครับ พวกตัวอื่นมันยังดีอยู่ มีแต่ตัวนี้อย่างเดียวครับ ถอยมาท่านถอยมา ทางเขาบ้านข่อยพี่น้องเอ้ย ยามใดเขาสิมาเฮ็ดให้มันเลี้ยว อย่าฟ้าวเบียดมาคักหลาย สูบลมอีกก่อนสูบลมอีกก่อน โอ้ มามามา มามา มามา มา เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย มามา มาได้มาได้ มาได้ ไปเลยมันไปเลย เลย เออ นี่ครับ เริ่มมาจอดตรงนี้เลย น้ำจะพอบ่ล่ะ
พอมันหลุดแล้วก็ว่ากันเอามันเอาเอามันเอาลงเว้ย
คือเปล่งหน่อยแท้น้ำ
เอาถึงเบิ่งดูมันพอหลุดอีกบ่ สิบ่ได้เอิ้นสร้างมา
ล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับ เราก็ จะมีการ ปรับแต่งนะครับ ทำ ติดสติกเกอร์ใหม่ครับ โอ้ย แก้วแม่ขวดแตกคือหลายแท้พ่อ ฮะ
โอ้
มึงเนี่ย
อืม
โอ้ย ก็มาเผาอยู่นี่เนาะ
เขาก็ว่าติด
สั่งอะไรมาดูครับ
นี่มัน นี่สั่งมาเดือนหนึ่ง
หืม
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งค่อยได้ของครับ
มันเป็นอะไร
มันถูกรุ่นไหม ดูกันหน่อย ตรงรุ่นไหม เอา ใส่จั่งซั้น ตรงรุ่นไหม
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งทางนั้นก่อน จับเปิดใส่ดีๆดู แป้น จับเปอะ เปอะใส่ดีๆ เอา สีหยังออกกัน
ที่มันไม่ใช่ก็กี่มันออก
โอ้ นี่อาจารย์เบลติดไว้
ติดนิดเลย สำรองให้เพิ่น
นี่ยังไม่ติดนะครับ แปะดูครับ แปะดู เป๊ะเลยวะ โอ้ ถูกรุ่นพอดีเลยวัด
เงากว่าบ่
ฮะ
เงากว่าบ่
บ่พอดีเลย ทางพีมันด้วยวะเนี่ย เอาตัวนั้นมาทางคนมึงละ
สั่งเลยเวลานานมากเลย กระดาษเหนียวอยู่เหนียว สั่นไหม
ฝั่งนี้จะอยู่อย่างนี้ และฝั่งนั้นจะอยู่ยังไง จับเทิงมัน เพิ่มขึ้นไป
ขอ
พอดีไปทางนั้น
เฮ็ดหน่อยกว่า
หน่อยกว่า
ขึ้นหน่อยกว่าวะ
บ่แก้หัวคันบ่แก้บ่ได้หรอ
ฮะ
มันปาดเอาทางใต้เห็นบ่มีคัตเตอร์ปาด
ฮะ
ที่ครับเรามีคัตเตอร์ปาด ตัวล้างมันออก
เปิดดีๆดูแว่น
เอาดีๆจังได
เอาถ่ายรูปมึงดูวัด ถ่ายดูถ่ายไว้ไกลมึงดู
มันก็มีอยู่ร้านเดียวเนาะที่เขาเฮ็ดขายเนาะ
โอ้ยมันคือ
ร้านวัดเถอะ
ฉันเฮาเฮ็ดออกมันสิขึ้นเดินนี่คือนี่
ถ่ายรูปให้อันใดเด้อ
ฮะ
ให้ถ่ายวิดีโอนี่
ถ่ายวิดีโอ เอายับขึ้นไปยังไง ตูดไปข้างหลังก็
มัน มันแพทน้อยกว่าว่ะ
สั่งสองพัน
เพิ่มไปเพิ่มด้วย ลูดขึ้นไปไหมว่าไดเออ จังสี่บ่
เฮ็ดสองชั้นจั่งซั้นบ่
เติมลงมาอีกหน่อยลงมาอีกหน่อยเออ เนี่ย ประมาณนี้เหรอ
มันไปหน้าโพด
ฮะ
มันไปหน้าโพด
มันบ่นั่นความหมายว่าคันเฮาแกะออกแล้วนี่ มันสิเป็นเกินเดินนี่ แต่บ่ อันนี้ที่สั่งมาเนี่ยเป็นแคทสามสองศูนย์ดี เอาแต่ตัวแคทมันบ่ได้บ่
ติดทับรถ
อีกครับรถยังก็เอามีดปาดเหลี่ยมนั้นมันออก
อืม
ขอบเอา
มันไกล มันไกลเหลี่ยมเต็มหมด
แกะอันนี้ออกดูแกะอันเก่ามันนี่นี่อันอันนี้แดงๆนี่
มันเหนียวคือหยังเดะนะ